นางสาวสุดาวรรณหวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่า ตามที่รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรม จัดงานมหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ เพื่อให้การจัดงานเป็นไปด้วยความราบรื่น และสมพระเกียรติ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสิบเก้า นาทีกระทรวงวัฒนธรรมจัดพิธีบวงสรวงเทพยดางานมหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติที่บริเวณท้องสนามหลวง และวันเดียวกันนี้กรมศิลปากรจะเปิดนิทรรศการศิลปกรรมเฉลิมพระเกียรติศิลปากรวรราชสามิภักดิ์จะแสดงผลงานศิลปกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จัดสร้างโดยสำนักช่างสิบหมู่และผลงานศิลปกรรมอันเกี่ยวเนื่องกับงานพระราชพิธีอาทิพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหลังทักษิโณทกมีพระปฐมบรมราชโองการต่อพระราชทานแด่ประชาชนชาวไทยสมุดข่อยภาพเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ประทับบุษบกเทียบท่าราชวรดิตในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในโอกาสนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหรสพสมโภชเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ซึ่งจะมีการจัดริ้วขบวนเฉลิมพระเกียรติอย่างยิ่งใหญ่ รวม ยี่สิบเจ็ด ขบวน เริ่มจากบริเวณสี่แยกคอกวัว ไปยังท้องสนามหลวง โดยทุกวันจะมีการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ การแสดงสวนแสงเฉลิมพระเกียรติ การแสดงศิลปวัฒนธรรม การแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติ และจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย ทางนี้ประชาชนสามารถเข้าร่วมชมงานมหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพได้จัดรถให้บริการรับส่งประชาชนฟรี ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า กรกฎาคม ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนวัฒนธรรม หนึ่งเจ็ดหกห้า มาริชโย รายงาน